ทำตีระจะทำทีรามิซูกันนะ มีไข่แดงสี่ฟอง แล้วก็มัสคาโปเน่นะคะ ครึ่งกิโลน้ำตาลทราย แล้วก็แล้วก็อันนี้กาแฟเนาะ แล้วก็นี่เลยซาวายาดีนะคะ ขนมปัง ตีไข่แดง ใส่น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายให้ละลายเลย นี่เลยค่ะ มัส นี่เลยจ้า มัสคาโปเน่ เห็นไหม อ้ำใส่ครึ่งกิโลนะ เดี๋ยวเราใส่ลงไปในนี้กันเลย นี่นะคะ ใส่ลงไปนี่ แล้วก็เรียง พอเรียงครบแล้วเนาะ เราก็ใส่อีกชั้นหนึ่ง นี่เลยใส่ลงไป เราก็จะใส่อีกชั้นหนึ่ง ที่ขาดไม่ได้นะคะ นี่เลยจ้า อะไรเอ่ย อ๋อ เดี๋ยวก่อนนะ พอตีรามิซูเราเสร็จแล้วใช่ไหม เรา เรา เราใส่จนครบแล้วเนาะ นี่เลยจ้า เราขาดไม่ได้ cacao cacao เมราวิยาว นี่ แล้วก็ตักลงไปเลย โรย โรยแบบนี้ เอาละเสร็จแล้วเห็นไหมตีรามิซู ง่ายมาก สไตล์แบบอ้ำนะคะ เราอาจจะใส่มากใส่น้อยก็แล้วแต่เลยนะ นี่คือตีรามิซู แบบสไตล์น้องอ้ำนะคะ น่ากินไหม นี่ ง่ายๆ สวยๆ น่ากินเปล่า จัดไปจ้า